DevOps เขาทำอะไรกัน สวัสดีครับ ผมโจโจ้จาก Jumpbox นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง DevOps เขาทำอะไรกันครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเคยได้ยินคำคำเนี่ยมาเยอะมากๆ ทั้งมีไปหาตำแหน่งงานต่างๆ เราก็จะเห็นว่าตามแต่ละบริษัทมีการเปิดรับตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งวันนี้หลักๆ เราก็จะมาลงลึกเรื่องนี้ครับว่า DevOps เนี่ยเขาทำอะไรกัน ถ้าเราจะอยากจะเป็น DevOps เนี่ยหรือเข้าไปอยู่ใน DevOps Culture เนี่ยเราควรจะต้องเริ่มยังไง ควรจะรู้อะไรนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากคำว่า DevOps นะครับ นี่คือ DevOps เนาะ มันก็เกิดจากคำสองคำใช่ไหมครับ ที่มีคำว่า Dev กับคำว่า Ops ซึ่งถ้าเรามาลองวิเคราะห์ไอ้สองคำเนี่ยมันเกิดจากไง Dev มันย่อมาจาก development ครับ ส่วน Ops เนี่ยย่อมาจากคำว่า operation คำถามคือ 2 อันเนี้ยมันมีความเกี่ยวโยงไงนะครับ เราค่อยๆลงลึกไปทีละตัวเนาะ ผมจะเริ่มจากจุดหนึ่งที่ทุกคนจะเข้าใจก่อนเนาะ ก็คือไอ้เจ้า development เนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องมีใครอยู่ในนั้นครับ ถ้าเรามองเนี่ย เฮ้ย development มันคือแผนกใช่ไหม operation มันก็คือแผนก ดังนั้นคนที่อยู่ในนั้นก็คือ developer เนาะ developer นะครับ หรือเราอาจจะได้ยินคำว่า software engineer นะครับ แล้ว operation ล่ะ system administrator ใช่ไหมครับ หรือย่อๆว่า sysadmin ใช่ไหมครับ หรือนะครับ หรือ system engineer ทีนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าฝั่ง development team เนี่ย ก็จะมีทั้ง developer software engineer ใช่ไหมครับ ส่วน operation เนี่ย ก็จะมี system admin กับตัว system engineer ใช่ไหมครับ ทีนี้แล้วคำถามคือทำไมเขาถึงเอา 2 แผนกเนี่ยมาย่อประกบเข้าด้วยกันนะครับ ให้เรานึกอย่างนี้ครับว่าเราต้องลงลึกเข้าไปก่อนเนาะว่าฝั่ง developer เนี่ยเขาทำอะไร ซึ่งฝั่ง dev เนี่ยเขาก็จะทำในเรื่องเกี่ยวกับเขียนโปรแกรมสร้างโปรแกรม ส่วนฝั่ง operation ทำอะไรนะครับ ให้นึกง่ายๆเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้โปรแกรมเนี่ยมีความเสถียรที่สุด เขาเรียกว่า stability นะครับ ก็คือความสามารถในการทำให้มัน stable ได้นะครับ เสถียรใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็อาจจะคาบเกี่ยวในเรื่องของอะไรครับ รวมไปถึงอัปเกรดซอฟต์แวร์ Backup Restore ก็จะอยู่ในหน้าที่เหล่านี้ด้วยนะครับ รวมถึงหาเครื่องมือดูความผิดปกติอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นหน้าที่ของตัว operation นะครับ ถ้าเรามองลึกลงไปในแต่ละส่วนเนี่ย ฝั่งของ Dev หรือ Developer เนี่ยเขาทำอะไรอ่ะ เรามาเริ่มดูในส่วนของ Developer กันเนาะ Developer เขาทำอย่างมากเนี่ยผมให้ 4 ขั้นตอนสั้นๆเลยนะครับ 4 ขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ 1 ก็คือเรื่องของ requirement เนาะคือเก็บ requirement gathering เนาะ2คือในเรื่องของการ planning ก็คือหลังจากที่ได้ตัว requirement เนี่ยหรือความต้องการของลูกค้ามา หรือแม้แต่ตัวเองก็แล้วแต่นะครับที่ถ้าเราอยากทำโปรแกรมที่เราอยากใช้เนาะเราก็ต้องเอามา planning ว่าเฮ้ยเราจะแบ่งงานต่างๆ ที่เรารับเข้ามาจากลูกค้าเนี่ยแบ่งมาเป็นงานอะไรบ้างที่เรียกว่า task เนาะแบ่งมาเป็นกี่ task อะแล้วก็ทำตาม task ตามกำหนดระยะเวลาไปนะครับอันดับที่ 3 พอหลังจาก planning ได้ก็แน่นอนครับ เราหนีไม่พ้นก็คือเรื่องของการ coding เนาะเราก็เอางานแต่ละตัวเนี่ยมา coding ให้เสร็จตาม task ไปนะครับส่วนสุดท้ายสิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือการ maintain เนี่ยคือหน้าที่ของ developer ครับที่เขาทำนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเป็นฝั่งของ operation นะครับ หรือ sysadmin แล้วกัน ผมขอเปลี่ยนเป็น system engineer เนาะเรามาดูตำแหน่ง system engineer กันบ้างเนาะเขาทำอะไรนะครับหนึ่งเลยก็คือเขาจะทำในหน้าที่ของสร้างนะครับ creating infrastructure ก็คือพวกสร้างเครื่องสร้างพวก VM ใช่ไหมครับ Virtualized Machine ใช่ไหมว่าคือเครื่องเสมือนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อีกทีหนึ่งนะครับ สร้างรากฐาน Infrastructure ทั้งหลายนะครับ 2. หลังจากที่เขาสร้างมาแล้วหนีไม่พ้นครับคือเขาต้อง maintain นะครับ หลังจากเขา maintain ดูแลอะไรเนี่ยคำว่า maintain เนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องคอยตรวจสอบคอยดูแลใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดมันมี security เกิดขึ้นล่ะ มันเกิดมีบั๊กเกิดมีเขาเรียกว่าติด security leak ใช่ไหมครับ มันต้องมีการอัปเดตใหม่ๆ ดังนั้นข้อที่ 3 หนีไม่พ้นในเรื่องของการอัปเกรดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ patch security ถ้าเคยได้ยินกันนะครับ เรื่องของการ patch security เรื่องของการ patch version นะครับ หรืออัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆเนาะ ส่วนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เขาอัปเกรดเสร็จแล้วปุ๊บ หน้าที่สำคัญเลยของฝั่ง System Engineer ก็คือ ถ้าเกิดตัวโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่เขาดูแลเนี่ย มันเกิดพังทำไง เขาก็ต้อง fix ใช่ไหม ก็ต้องแก้ไข เนี่ยครับ หน้าที่ของ System Engineer ผมย่อสั้นๆ คือ 3 3ถึง4ตัวนะก็คือมี creating maintain upgrade แล้วก็ fix นะครับ ซึ่งถ้าเรามาเห็นตรงนี้ครับ เรากลับมาดูที่ภาพนี้นะครับ ก็คือระหว่าง DevOps เนี่ย มันก็คือการเอา 2 แผนกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Dev หรือฝั่ง Ops เนี่ย เข้ามาจอยกัน พอเข้ามาจอยกันเนี่ย เราจะเห็นว่าฝั่ง Dev ก็คือพยายามที่จะผลิตใช่ไหมครับ ผลิตซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพ อีกอันหนึ่งก็คือพยายามโฟกัสไปเลยว่าเฮ้ยซอฟต์แวร์ที่ออกมาเนี่ยมันต้องมีฟีเจอร์อะไร มันต้องมี Product อะไร ผมจะขอเรียกมันว่า Product Oriented เนาะก็คือโฟกัสไปที่เรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของ Product ซะส่วนใหญ่ ส่วนฝั่ง Operation เนี่ยเขาต้องเป็นคนการันตีนะครับ เขาต้องการันตีเรื่องของอะไรครับ software running เนาะ ผม AKA ก็คือ stability นะ อันนี้คือส่วนหนึ่ง แล้วส่วนที่ 2 คืออะไรครับ เขาต้องคอยมานั่งทำเรื่องของ service oriented นั่นคืออะไร เขาต้องมาคอยในเรื่องของการอัปเกรด monitoring แล้วก็ในเรื่องของการสร้างใช่ไหมครับ provisioning อีกอื่นมากมายเนาะ เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของ operation ใช่ไหมครับ จากที่เราสรุปกันจะเห็นว่าผมเนี่ยมีการเขียนเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมเนาะ อันนี้คือกำแพงนะครับ ระหว่าง Dev กับ Op เห็นไหมครับ Dev ก็จะดูเรื่องผลิตซอฟต์แวร์มีคุณภาพ Product Oriented ส่วน Operation เนี่ยเขาก็จะการันตีเรื่องของซอฟต์แวร์ running ดู stability เห็นไหมว่ามันมีกำแพงใหญ่มากๆ ซึ่งตรงเนี้ยในศัพท์ทางเทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่า wall of confusion นะครับ Wall of confusion เนี่ยหมายถึงว่าจะให้ Dev เนี่ยมาสนใจในเรื่องของการการันตีซอฟต์แวร์ไม่พังเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมเพราะ Dev ก็สนใจในการผลิตฟีเจอร์ใหม่ กับอย่างหนึ่งคือจะให้ Operation เนี่ยไปสนใจในเรื่องของ Product Oriented คือเขียนโค้ดขึ้นมายังไงเนี่ยหรือไปเขียนโค้ดเลยก็ค่อนข้างจะยาก มันเลยเกิดกำแพงตรงเนี้ยนะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดกำแพงขึ้น ในทางเทคนิคแล้ว DevOps ก็เลยเกิดตรงเนี้ยเข้ามาก็คือจะทำไงที่จะลดช่องว่างระหว่างไอ้เจ้ากำแพง 2 ตัวเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า DevOps Culture ขึ้นนะครับ ถ้าเรามาดูเรื่องของ DevOps Culture เนาะ เรามองอย่างนี้ครับว่า Dev เนี่ยก็พยายามจะส่ง Product ออกมาให้เร็วที่สุดใช่ไหมครับ ผลิตฟีเจอร์ใหม่ๆให้เร็วที่สุด ส่วน Operation อยากจะทำ Stability ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยในทาง culture เขาต้องจับ 2 กลุ่มเนี่ยมาทำงานด้วยกัน เอา Dev กับ Op มาทำงานร่วมกัน แล้วเกิด Product ตัวหนึ่งนะครับ ที่มาช่วยในเรื่องของการเขียนฟีเจอร์ให้เร็วนะครับ แล้วช่วยในเรื่องของเกิดความ stability หรือการอัปเกรดได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นได้ automation มากขึ้น นั่นคืออะไรครับ ถ้าเราได้เนี่ย มันก็เลยเกิด 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นชินแล้วกัน ผมขอหยิบยก 3 ประเด็นใหญ่ๆเนาะหนึ่งเลยก็คือ collaboration ผมขอยกอันนี้ให้เป็นเรื่องที่1เนาะ หรือพูดง่ายคือมันคือการทำงานร่วมกันเนาะ หลังจากที่ทำงาน collaboration ร่วมกันแล้วใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีตัวที่เอามาช่วยในฝั่งทั้ง operation และฝั่ง dev เนาะ operation เนี่ยพยายามจะสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ดังนั้นพอจะสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย จะทำไงให้มัน มีความ stable ลด human error ได้ หรือลดข้อผิดพลาดของมนุษย์ได้ นั่นคืออะไรครับ ก็ต้องมาเจอในเรื่องของ infrastructure as code หรือ IAC นะครับ IAC นะครับ ย่อมาจาก infrastructure as code เนาะ ซึ่งพอเกิด Infrastructure as Code แล้วเนี่ย เวลาที่ Operation หรือ System Engineer เนี่ยเขาอยากจะขึ้นตัว VM หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ๆเนี่ยหรือขึ้น Infrastructure ใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะสามารถขึ้นมันได้อย่างรวดเร็วแล้ว เพราะว่ามันมี source code เนาะที่สามารถ make sure ได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ผิดพลาดแค่กรอกข้อมูลลงไปนะครับ แต่ทีเนี้ยแล้วคำถามคือมันก็ต้องมีการกรอกข้อมูลถูกไหมครับ แล้วมันก็ต้องใช้คนในการ provision ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ไอสิ่งเหล่านี้เป็น automation มากขึ้น สิ่งเนี้ยเขาเรียกมันว่า CI/CD ซึ่งมันเกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่าง Dev กับ Ops เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เกิดอีกตัวหนึ่งก็คือ CI นะครับกับ CD นะครับ ชื่อเต็มของมันเนี่ยคือ Continuous Integration นะครับกับ Continuous Delivery ถ้าเรามาดูที่ชื่อเต็มๆของมันเนี่ย integration integrate แปลว่ารวมกันเนาะ ดังนั้นมันก็ทำให้เกิดการ continue รวมกันเนาะ developer เนี่ยต้องการจะส่งของไปให้คนทั่วไปใช้งานเนี่ยเขาก็จะผ่านตัวเนี้ย integrate ก็คือเปลี่ยนจาก source code ให้กลายเป็นแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ส่งไป running บนเซิร์ฟเวอร์ให้คนทั่วไปใช้งานนะครับ ซึ่งไอการเปลี่ยนจาก source code ให้กลายเป็นแอปพลิเคชันเนี่ย มันคือการ integrate ใช่ไหมครับ อันนี้คือ continuous integration ส่วนอีกอันหนึงคือ CD หรือ continuous delivery เนี่ย มันก็เป็นส่วนต่อของ continuous integration ใช่ไหมครับ เวลาที่ได้แอปพลิเคชันมาแล้วมันต้องทำให้แอปพลิเคชันตัวเนี้ยขึ้นไป run อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ ไอ้ delivery เนี่ยก็คือการสั่งให้มัน run ขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วน ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดู process หรือดูกระบวนการของ DevOps culture เนี่ย เราก็จะเห็นว่าถ้าเราจับทีม Dev กับทีม Operation เนี่ยมาทำงานร่วมกันโดยเอากำแพงออก มันก็จะเกิด 3 สิ่งหลักๆ ก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นหลักเนาะ collaboration เกิดในเรื่องของ infrastructure as code เพราะอะไร เพราะฝั่ง operation เนี่ยเขาต้องการสร้าง infra ใช่ปะฝั่ง dev ก็คือเก่งในเรื่องของโค้ด พอมาทำงานร่วมกันเนี่ยก็สามารถสร้าง infrastructure ด้วยโค้ดได้ ทีนี้เราจะลดจำนวนคนให้มากที่สุดเนาะ ดังนั้นก็เกิด process ที่เรียกว่า CI/CD ก็คือเอา source code ที่เราใช้เนี่ยหรือ infrastructure เนี่ยไปอยู่ใน process ที่เป็นคอมพิวเตอร์ทำงานแทนคน หรือเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับ หรือเป็น structure หนึ่งที่ทำงานแทนคนก็คือ CI/CD นะครับ เป็นแบบสคริปต์เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ก็คือ DevOps culture เนาะ ตั้งแต่ที่ผมพูดมาจะเห็นว่า DevOps culture จริงๆ แล้วเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องตำแหน่งเลยเนาะ เราจะเห็นว่ามันคือการทำงานร่วมกัน แล้วเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าใครลองไป search คำว่า DevOps เนี่ย จะเห็นในตลาดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยว่ามันมี Product ตัวนู้น มี tools ตัวนี้ เกิดสิ่งใหม่ๆ อันนู้น เกิด tools ที่จะมาช่วยในเรื่องของ infrastructure as code เกิดสิ่งในเรื่องของ CI/CD แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีวิธีการทำงานร่วมกัน อาจจะมีเรื่องของ Agile process เข้ามา มีเรื่องของ Lean structure เข้ามาอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็เลยเห็นได้ว่า เอ้ย DevOps จริงๆ แล้วมันคือ culture ไม่ใช่ตำแหน่งนะครับ แต่ทีนี้ก็จะมีคำถามที่ว่า เฮ้ย แล้วทำไมตอนที่เราไปสมัครงาน หรือเราไปดูค้นหาในตำแหน่งงานเนี่ย เรามักจะเจอคำว่า DevOps Engineer DevOps Engineer คืออะไร ผมก็จะมักจะหยิบภาพนี้ขึ้นมาเสมอนะครับ ผมขอหยิบภาพนี้ขึ้นมาเนาะ จะเห็นว่าคำถามคือการทลายกำแพงตรงกลางตรงเนี้ย ที่เรียกว่า wall of confusion เนี่ยมันยากไหม มันยากใช่ไหม การที่จะให้ Dev เนี่ยมาเข้าใจเรื่องของการ operation มันยาก แล้วจะมาทำ product เรื่องของ operation เนี่ยก็ยากใช่ไหมครับ หรือจะให้ฝั่ง operation เนี่ยมาเขียนโค้ดเนี่ย หรือมาเข้าใจในเรื่องของการทำ product เนี่ยก็ยากใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศหลาย ๆ แห่งเนี่ย ในเมื่อถ้าสมมุติว่าเขาต้องเสียเวลาในการที่ให้ Dev เนี่ยมาทำในเรื่องของ operation หรือ operation มาเข้าใจในเรื่องของ Dev เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน เราไปหา Dev ที่ตั้งใจจะมาทำงานในเรื่องของการปิด gap เรื่องนี้โดยเฉพาะกับ operation เราก็ไปหาเลยว่า เขาอยากจะมาปิด gap นี้โดยเฉพาะ เขาก็เลยตั้งทีมใหม่ที่ชื่อว่า DevOps Engineer ที่อยู่ตรงนี้ นะครับ เนาะก็เลยเกิดเป็น DevOps ตำแหน่งขึ้นมานะครับ ชื่อว่า DevOps Engineer นะครับ ซึ่ง DevOps Engineer เนี่ยหน้าที่ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือหน้าที่หลักๆของ DevOps Engineer เนี่ยก็คือมาปิด gap ระหว่าง Dev กับ Ops นั่นเอง แล้วรู้ไหมเขาทำอะไรนะครับหนึ่งเลยก็คือแน่นอนว่าถ้าเราดูจากภาพนี้เนี่ยเขาต้องพยายามที่จะ transfer knowledge ไปฝั่ง operation กับ transfer knowledge ไปฝั่ง development เนาะ transfer knowledge คืออะไรคือให้ความรู้หรือศึกษาแนวทางเนาะก็คือทำงานร่วมกันระหว่าง Dev นะครับเป็นคนปิด gap เนาะในเมื่อเป็นคนปิด gap ตรงกลางเนี่ยเขาต้องเข้าใจทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดนะครับใครจะมาตรงนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจการเขียนโค้ดใช่ไหมครับอันนี้ก็คือโค้ดเนาะ ส่วนใครเข้ามาตรงเนี้ยก็จะทำไงก็ได้ให้มันเป็นเกิดสิ่งที่เรียกว่า stability เนาะ ก็คือทำให้มันเสถียรนะครับอัปเกรดเวอร์ชันอะไรไป ดังนั้น DevOps ก็เลยต้องมาสร้างอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่เขาเจอคืออะไรครับ collaboration แน่ๆ ใช่ไหมครับ เขียน IAC ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ย ถ้าผมมาให้ดูเนาะ ผมจะมาให้ดูว่าตำแหน่งเนี่ยจริง ๆ แล้วพอเขามาปิด gap เนี่ย ก็ต้องมาปิด gap ในเรื่องของ 3 สิ่งที่เราพูดกันไปเนาะ เริ่มจาก 1 นะครับ ถ้าเขาทำ IAC สิ่งที่เขาต้องเจอคืออะไร คือ Terraform ใช่ไหมครับ ถ้าใครเคยได้ยิน ซึ่ง Terraform คืออะไร ก็คือตัวที่เอาไว้สร้าง Infrastructure as Code นะครับ ตัวหนึ่งมี Ansible นะครับทำในเรื่องของ Configuration Management เนาะ เข้ามารุ่นใหม่ๆหน่อยก็อาจจะได้ยินคำว่า Crossplane ใช่ไหมครับ เป็นรูปน้องไอติม ก็สามารถสร้างตัว Infrastructure as Code ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ในเรื่องของ Infrastructure as Code เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการทำ YAML ไฟล์ การสร้าง Infrastructure ด้วย Code Syntax ในรูปแบบต่างๆนะครับ ถัดมานะครับ ก็ต้องทำในเรื่องของ CI/CD ใช่ไหม CI/CD ชึบนะครับ อันนี้คือ action ที่ต้องทำเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็จะมีในเรื่องของอะไร GitLab CI ใช่ไหมครับ หรือ GitHub Action นะครับ อันนี้คือ tools ที่เข้ามาช่วยเนาะ หรือ Azure Pipeline นะครับ และอื่นๆอีกมากมายครับ Bitbucket CI อะไรอย่างเงี้ยครับ อื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนาะ ซึ่งในการทำ CI หรือ CD พวกเนี้ย มันก็จะมีในการทำเรื่องของ scripting เนาะ scripting นะครับ หรือพูดง่ายคือทำเขียนพวก batch นะครับ batch process นะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราพยายามทำสคริปต์ขึ้นมาสักตัวหนึ่ง ถ้าสมมติว่าฝั่ง developer เนี่ยมีการเอา source code มาเก็บไว้ที่เก็บ source code เนาะ แล้วพอเก็บแล้วทำอะไรเกิดขึ้น ไอ้มันก็จะมารันสคริปต์ของเรานะครับ ก็คือรันทำให้เกิด automation คือเอา source code เนี่ยไปทำการเปลี่ยนให้กลายเป็นแอปพลิเคชัน ก็คือเรื่องของ CI เนาะ จากนั้นเราก็จะส่ง source code เนี่ยไปให้คนทั่วไปใช้งานก็คือเอาตัวแอปพลิเคชันไปวางไว้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ทำการ running มัน อันนี้ก็คือทำ CD ขึ้นมาครับ หรือ continuous delivery เนาะ อันนี้คือแบบย่อๆนะครับ อันนี้ก็คือฝั่งของ DevOps นะครับที่เอามาถูกแทนที่ในเรื่องของการปิด gap ระหว่าง Developer กับฝั่ง System Engineer นะครับ หรือ Development Team กับ Operation เนาะ ทีนี้คำถามคือในเมื่อถ้าสมมุติว่าเราปิด gap ตรงนี้ไปได้แล้วอะครับ จะเห็นว่า DevOps เนี่ยทำหน้าที่มาแค่ปิด gap ตรงกลางเลยนะครับ ชึบ มาปิดกลางตรงนี้ มาปิด gap ตรงกลาง ดังนั้นเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ย gap ตรงนี้มันจะหายไปแน่ๆเนาะ เพราะว่า DevOps มาปิด gap แล้วเนาะ พอปิด gap ไปปุ๊บเนี่ยหายไปแล้ว DevOps จะหายไปไหนครับ จะเห็นว่า DevOps ตัวเนี้ยมันเป็นตำแหน่งชั่วคราวหรือ temporary นะครับ เป็นตำแหน่งชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นวันใดวันหนึ่งมันจะหายไปนะครับ แต่ทีนี้หายไปแล้วเปลี่ยนเป็นอะไร ส่วนใหญ่มันจะไม่ถูกหายไปสักทีเดียวนะครับ มันจะถูก transform เป็นรูปแบบอื่น ซึ่ง DevOps เนี่ยพอปิด gap ได้แล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มขึ้น เพราะอะไร DevOps พยายามจะสร้างจุดที่มาช่วย เครื่องมือที่จะมาช่วย มันกลายเป็นที่ว่าจะมีเครื่องมือใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งพอเครื่องมือเหล่านั้นใหญ่ขึ้น มี Ecosystem ของมันเองเนาะ เริ่ม Ecosystem มากขึ้น เป็นอาณาจักรมากขึ้น มันกลายเป็นแพลตฟอร์ม ดังนั้นฝั่งของ DevOps ตรงเนี้ยก็เลยจะถูกย้ายให้เปลี่ยนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Platform Engineer ถ้าใครลองสังเกตดูในตอนสมัครงานนะครับ ทั้งต่างประเทศเนี่ยจะเริ่มมี Platform Engineer ขึ้นมาแล้วนะครับ บางที่อาจจะมีคำว่า SRE ด้วยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็คือแพลตฟอร์ม ก็คือตัวนี้เนาะ นะครับ เนี่ยก็คือจุดที่ DevOps ถูกสร้าง culture ให้ระหว่าง Dev กับ Operation และทีเนี้ยก็เลยจะเกิดตำแหน่งใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า Platform Engineer คนที่จะมาช่วยปิด gap แล้วมาดูแลแพลตฟอร์มที่มาปิด gap ตรงนี้ทำให้ Dev กับ Ops ทำงานร่วมกันได้นะครับ เรามาดู gap ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Development Team ใช่ไหมครับ หรือ Operation เนี่ย ผมยังไม่ได้พูดถึงเลยนะว่า ถ้าเรามาลองดูปาร์ตี้อื่นนะครับ Software Engineer ก็ต้องทำงานร่วมกับ Tester QA Quality Assessment โดย Platform Engineer เนี่ยที่มาปิด gap เนี่ยเขาก็ต้องมาช่วยใน process เหล่านี้เหมือนกันเนาะ รวมไปทั้งโยงไปถึง Security ด้วยเหมือนกัน Security นะครับ ก็จะถูก involve เข้ามาในเรื่องของ Platform Engineer เหมือนกัน เห็นไหมครับว่า Platform Engineer เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวกลางนะครับ หรือทีมกลางที่ช่วยในการทำ one stop service ที่ทำให้เกิด DevOps culture ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่าหลักๆเนี่ยตัว DevOps culture เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ต้องทำอะไรบ้างก็หนึ่งเลยก็คือทำในเรื่อง IAC ใช่ไหมครับทำในเรื่องของตัว CI/CD นะครับ ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยมันมีวิธีของมัน แล้วก็ลงลึกในแต่นี้เนาะ ที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาว่าเอ้ยแต่ละส่วนเนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงนะครับ อันนี้หลักๆเนาะและที่สำคัญขาดไม่ได้ครับ ก็คือเรื่องของ collaboration หรือการทำงานร่วมกันเนาะเพราะยังไงสุดท้ายแล้วครับ DevOps หรือ Platform Engineer เป็นคนกลางที่คุยกับทุกทีม ที่ทำให้ทุกทีมเนี่ยสามารถมาทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ เอาละครับ หลักๆเราก็รู้แล้วเนาะว่าตัว DevOps เนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับ เรารู้แล้วว่า DevOps เนี่ยมาปิด gap ระหว่าง Dev Team กับ Operation Team ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการที่มี DevOps มันไม่ใช่สิ่งที่แปลก แต่มันคือการเปลี่ยนโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้คนทำงานร่วมกันได้มากขึ้น มีทีมที่ทำงานร่วมกันได้มากขึ้น แล้วทำยังไงก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วอ่ะส่ง product ออกไปให้ผู้ใช้งานเนี่ยทำงานได้อย่างแบบไหลลื่นไม่ติดขัดเนาะ มีคุณภาพนั่นเองครับ ก็ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วเนาะว่า DevOps เนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็มาลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เราจะตั้งใจตอบทุกคำถามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตาม Jumpbox กันด้วยนะครับ เรามีทั้ง TikTok YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage เนาะ ถ้ามีคำถามอะไรก็มาทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ